มา สาทรวันนี้สวย มา
สีสันน่ากินขนาดนั้นเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแยะไส้ใหญ่ชุบแป้งทอดเพื่อนๆนะครับ ขั้นแรกก็ได้ไส้ใหญ่มาเพื่อนๆก็เอาไส้ใหญ่มาหั่นนะครับแล้วก็แช่ น้ำส้มสายชูกับเกลือนะครับเพราะไส้ใหญ่มันจะมีกลิ่นค่อนข้างแรงนะครับถ้าบัดแช่มันจะกลิ่นแล้วมันจะสาบนะครับเพื่อนๆแช่ไว้ประมาณสิบห้านาทีนะครับแล้วก็ไปล้าง หลังจากเราแช่ไส้ใหญ่แล้วก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาต้มกับชะไคร้กับใบมะกรูดหนึ่งรอบนะครับ ให้มันมีความหอมของสมุนไพรนะครับแล้วก็ดับกลิ่นคาวด้วยนะครับ หลังจากที่เราต้มไส้ให้เดือดแล้วนะครับเพื่อนๆก็ตักมาพักให้มันสะเด็ดน้ำนะครับ แล้วเราจะเอาไปหมักต่อนะครับ หลังจากเราตักไส้มาพักให้มันน้ำสะเด็ดแล้วนะครับเพื่อนๆก็ต้องละให้ไว้มันเย็นนะเพื่อนหรือเพื่อนๆจะเอาไส้ไปล้างเลยก็ได้นะครับ
ได้
ถ้าเราบะล่าไว้ให้มันเย็นเวลาใส่แป้งแป้งมันจะเป็นก้อนนะครับ
กิโล
มามักกันเลย
เอา
ใส่แป้งแป้งทอดกรอบลงไปนะครับ
ไม่อยาก
กระเทียม ห้างต้นหอมผักชีตำนะครับ แล้วก็พริกไทยดำใส่ไปเลย ซอส น้ำมันหอย
ไม่ ไม่ถึงน้ำแกแล้วอ่ะคือไม่ถึงขาว
ซีอิ๊วขาว
ซื้อมันก็อีกพันเนี่ย เปิด
น้ำตาล
ให้ เนี่ยเราเปิดถังแล้วน้ำกรอกกันเต็มถังแล้วคิดว่าอยู่บน
แล้วก็รสดีนะครับ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยปริมาณนี่ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะครับ
แต่หมด
หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆแล้วก็มักละไว้ประมาณเกินชั่วโมงนะครับเพื่อน
ระวัง
ระหว่างที่มักนะครับเพื่อนหรือว่าระหว่างที่คนไปนะเพื่อนๆลองคนไปดูนะครับถ้าไอตัวไส้ที่เรามักมันยังหมาเข้มข้นในเนื้อแป้งนะครับเพื่อนๆก็สามารถใส่แป้งแป้งทอดกรอบลงไปเพิ่มแหมนะครับ เพื่อมีความหนืดในเวลาทอดมันจะได้กรอบๆนะครับ
ทำเตาเป็ดได้แต่เตาซี
มักเสร็จแล้วนะครับไส้ใหญ่ ชุบแป้งทอดครับนะครับ เดี๋ยวไปทอดกันเลย
ได้หรอก
ต่อไปเราจะมาทอดไส้กันเลยนะครับตั้งน้ำมันให้เดือดๆเลยนะครับแล้วก็ใส่ไส้ให้ลงไปเลย
เฮ้ยแข่ง
ใส่ไส้ลงไปแล้วนะครับก็ปรับไฟให้อยู่ประมาณกลางๆนะครับ ไส้เรามันจะได้กรอบๆนะครับเพื่อนๆ
ตอนที่ของโลสองไป
ทอดจนสุกแล้วก็ตักขึ้นมาพักเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งมันสะเด็ดน้ำมันนะครับไส้ ใหญ่ของเราดู สีสันน่ากินขนาดนี้เพื่อนๆ
มา
มาครับเพื่อนๆมากินไส้ไส้ใหญ่ทอดนะครับเพื่อนๆเมนูนี้ก็ไม่ได้มีขั้นตอนอย่างนั้นนะครับแต่จะมียากตอนแค่ช่วงแรกนะเพราะว่าไส้ใหญ่ที่เราซื้อมาเนี่ย โดยปกติอะตัวไส้ใหญ่มันนะมันจะมีกลิ่นนะครับเพื่อนก่อนที่เราจะมาย่างอย่างเขาก็จะเอาไปล้างอย่างที่มันทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมจะใช้วิธีคือเอาไปแช่พวกน้ำส้มสายชูเออน้ำส้มสายชูกับเกลือนะครับเพื่อนแช่ประมาณสิบห้านาทีแล้วก็มาล้างครับ ล้างเสร็จแล้วก็เอาไปต้มน้ำน้ำร้อนนะครับน้ำร้อนที่ใส่พวก ตะไคร้กับใบมะกรูดหรือข่านะครับเพื่อนต้มให้มันเดือดๆนะครับ คือกลิ่นตัวกลิ่นคาวของตัวไส้ใหญ่ของมันหายไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองจิ้มให้ดูนะครับ ว่าจะรสชาติจะเป็นยังไงเนาะจะจะมีกลิ่นสาบก่อนนะครับ ดูไส้เขานะครับ นี่กรอบเลยนะเพื่อนเดี๋ยวผมจิ้มน้ำจิ้มก็ไม่ต้องมีอย่างนั้นเพื่อนกินกับซอสพริกก็ลำละเพราะว่าเขามักไปแล้วนะครับเพื่อน อืม กรอบเลยนะเพื่อน มีความกรอบนอกนุ่มในนะครับเพื่อน พอเราไปจุ๊บแป้งทอดนะเพื่อนไส้ใหญ่ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลองเนี้ยไส้ใหญ่เอามาทอดเหมือนผมนะก็ลองไปย่างดูได้นะครับ ไม่ได้ยากอะไรนะเพื่อน โอเคขอบคุณมากครับ
เสื้อมา สาครวันนี้สวย